ผมจะไม่ใช้คำว่าไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีรัฐบาลในแบบที่รัฐบาลในส่วนกลาง ซึ่งจะเป็นรัฐบาลจริง ๆ ซึ่งจะมีนายกรัฐมนตรีเยอรมนีที่มีชื่อว่าแองเกลาเมอร์เกิลหรือโอลาฟชอลส์เนี่ยมันไม่ได้มี Chancellor คือเราพูดถึงตอรินเจนกับซักโซนีหรือซักโซเนียสองพื้นที่ที่ AFD ได้คะแนนเสียงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะทอรินเจียซึ่ง AFD ได้คะแนนเสียงเป็นอันดับที่ 1 แต่ว่าได้ไม่ถึงกึ่งหนึ่ง แล้วก็จะได้ตัวแทนในสภาท้องถิ่นเนี่ยอยู่ที่ 30 ที่นั่งจากทั้งหมด 88 ที่นั่งเนี่ยเป็นอันดับที่ 1 นะฮะ AFD ชนะพรรคอื่นหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกรีนไม่ว่าจะเป็น BSW ซึ่งเป็นซ้ายใหม่ หรือแม้กระทั่ง SPD หรือ Green เนี่ยแต่ว่าคำถามที่สำคัญคือว่า end game คืออะไร
Sie haben ja von Zweifeln gesprochen, Herr Orban hat es richtigerweise gesagt und das ist auch eine Aufgabe
คือแน่นอนมันมีเพดาน อยู่สำหรับพรรค AFD เพดานก็คือว่าเขาไม่สามารถได้ถึง
der Opposition, immer
กึ่งหนึ่งเกินกว่ากึ่งหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้
zu zweifeln, was eine Regierung hier bei einem Wahlkampf zu laufen hat.
มันมีเพดานอยู่ คือยังไงคนเยอรมันก็ไม่ปล่อยคนเยอรมันส่วน
Das
ใหญ่ยังไงยังไงไม่เอา
legitime Recht und das ist auch gut so.
AfD
Und ich will da auch wirklich darauf verweisen
AfD ไม่ได้ไปไกลระดับ National Rally ของมารีน ลาเปง
und
งั้นคำถามที่สำคัญอันนี้ก็
auch das werden wir hinterfragen, zum Beispiel
เลยแนะนำให้อ่านบทความ บทความนี้ Can Germany adopt its policies นะครับ Can Germany adopt its policy? How the AfD revolution ends เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นคำถามที่สำคัญ คือเอาง่ายๆคือทุกวี่ทุกวันซึ่งเรารายงานข่าวเกี่ยวกับยุโรปเนี่ยมันจะมีการพาดหัวข่าวว่าพรรคฝ่ายขวาสุดโต่งได้คะแนนเสียงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ทุกคนก็รู้ว่ามันมีเพดาน ศักยภาพของ AFD เนี่ยมันไปได้ไม่เกิน 40%ระดับชาติ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยแรงกดดันจากฝั่งขวาเนี่ยแรงกดดันเนี้ยเรียกร้องให้มีการปรับนโยบายการรับผู้อพยพ รับคนต่างด้าวให้ไม่รับเนี่ยนะให้เลิกรับคนอพยพ ให้เลิกรับคนต่างด้าวเนี่ยก็คือไม่ต้องอ้างเหตุผลด้านแนวความคิดเสรีนิยมในการรับผู้คนหรือพลเมืองใหม่ ก็คือปิดพรมแดน ยกเว้นซะว่าคนซึ่งเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะลงทุนเข้ามาเพื่อที่จะท่องเที่ยว ก็คือเอานโยบาย immigration ของประเทศในเอเชียไปใช้สำหรับยุโรป โดยที่ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นนโยบาย immigration ซึ่งสร้างความเกลียดชัง AFD ต้องการสิ่งนี้แรงกดดันจากชัยชนะซึ่งเขาได้ในสภาระดับท้องถิ่น หรือสภาระดับชาติเนี่ยจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนโยบายแบบนี้ ผมเชื่อว่านั่นคือ end game คำว่า
Die gesamte Welt sichere Aufbewahrung von Wahlurnen, die eben teilweise nicht rechtssicher aufbewahrt werden, wo teilweise nur eine Person oder bloß zwei
end game ใน ที่นี้คือเราจะไม่ได้ เห็นวันซึ่งผู้นำของ AFD ได้เป็นนายกเยอรมัน แต่ เราได้เห็น วันที่ AFD เนี่ยกดดัน ต่อรองนโยบาย
Zugang zu diesen Wahlurnen haben.
immigration ได้สำเร็จ
Des Weiteren möchte ich auch darauf hinweisen, wenn diese Dinge sind zugetragen worden, das hatten wir ja auch in alten und anderen Wahlkämpfen wie
แบบที่เกิร์ตเวอร์เดอร์ สามารถทำได้ที่เนเธอร์แลนด์ ผมคิดว่า นี่คือ end game ซึ่ง
in Altenheimen, vor allen Dingen
โอเค และผมคิดว่าเป็น end game ซึ่งพลเมืองชาวเยอรมันไม่ได้เสีย แล้วก็เป็น end game ซึ่งภาพพจน์ของการเมืองของประเทศเยอรมันทั้งประเทศเนี่ยก็ไม่ได้เสีย มันคือฝ่ายขวารุกคืบ กดดันนโยบาย immigration ให้มันมีความทนุถนอม ความรู้สึกนึกคิดของพลเมืองท้องถิ่นเดิม ซึ่งไม่ต้องการที่จะมี mass immigration แบบนี้ พูดง่ายคือว่า end game ในที่นี้คือมันไม่มีการเมืองสุดโต่งที่เป็นฝ่ายขวาขึ้นมาแล้วก็รวบตัวคนแล้วก็เอาเข้ากรง มันไม่ได้มี concentration camp ไม่มีอะไรอย่างนั้น มันแค่เป็นการกดดันทางนโยบายให้ immigration policy นั้นถูกปรับ บทความนี้เขียนโดย Gregor Bazak นะฮะ Have the worst fear of the Berliner establishment finally come to pass? As soon as the curtain fell on Sunday's election in Thuringia and Saxony, the predictable reactions took center stage. The AfD Alternative for Deutschland's strong showing in the eastern states were seen as threat to both the nation's democracy and economy. Vladimir Putin was the real winner. Without a hint of irony, the Economist warned that the AfD was taking Germany into uncharted territory. บทความนี้วิเคราะห์ต่อนะครับให้เห็นถึงฉากทัศน์ของการเมืองในเยอรมันหลังจากนี้ ผมกระโดดไปที่อีกเว็บหนึ่งซึ่งผมมักอ่าน Liberalism and the West Crisis of Meaning. Many liberals are strangely eager to concede that liberal societies are morally and spiritually bankrupt without religion to give life meaning. การใช้ชีวิตในรัฐฆราวาสติดหล่มโดยที่มองว่าบทบาทของศาสนาในจิตใจของมนุษย์นั้นไม่จำเป็น เป็นความเข้าใจผิดเกี่ยวกับวิถีชีวิต ที่ดูเหมือนว่ามีความสุขแต่แท้ที่จริงแล้วขาดสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจหรือไม่ Liberalism and the West Crisis of Meaning อันนี้ก็น่าอ่าน แต่ว่าผมจะไปที่บทความนี้ ผมจะไปที่บทความนี้นะฮะ นี่ German businesses worried about far right gains in the East คือยังไม่ทันถึงไหน ผลการเลือกตั้งออกมา สื่อ DW ในเยอรมนีก็วิ่งทำข่าวแล้ว ว่านักธุรกิจในเยอรมันเขากังวล ว่าชัยชนะของพรรค AfD จะมีผลอย่างไรที่ไม่ดีนัก worried about potential far right gains in the East ที่ตลกก็คือว่านักธุรกิจในเมืองอื่นๆแหละฮะ เหมือนกับว่านักธุรกิจที่แฟรงก์เฟิร์ต นักธุรกิจที่เบอร์ลิน นักธุรกิจที่โคโลนอะไรเงี้ย นักธุรกิจโดยทั่วไปในเยอรมนี sentiment เนี่ยเขากลัวใช่ไหมที่ AfD เนี่ยชนะเลือกตั้งที่ทอรินเจียแล้วก็แซกโซเนีย เขากลัวว่าในที่สุดจะนำไปสู่ความรู้สึกเกรงกลัวเยอรมันจะกลับไปเป็นเหมือนอดีต ผมจะเห็นพาดหัวข่าวนี้แล้วผมจะคอมเมนต์นิดหนึ่งผมจะบอกว่าการพาดหัวแบบนี้มันเป็นการพาดหัวหาเรื่อง คนซึ่งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง คือเอาจริงแล้วถ้าคุณมองในแบบที่ไม่ได้คิดอะไรมากนะฮะ ไม่ใช่หวาดผวาคิดถึงฮิตเลอร์ตลอดเวลา คิดถึงนีโอนาซีตลอดเวลา เวลามีการเลือกตั้งซึ่งฝ่ายขวาชนะ คือถ้าความหลอนจากอดีตมันไม่มาหลอนบ่อยจนเกินไป โดยที่เกินความจำเป็นเนี่ย เอาง่ายๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันมีการหยิบสองประเด็นเอาไปใช้ในการหาเสียง พลเมืองท้องถิ่นเขากังวลว่าลูกหลานเขาจะถูกแทงตายโดยผู้ซึ่งอพยพเข้ามา แล้วก็หลุดระบบเข้ามาแล้วก็ไม่ได้มีคัดกรอง แล้วก็มีประวัติเป็นอาชญากร ในสมัยที่เคยอยู่ประเทศเดิม เขากลัวแค่นั้นแหละ เขาไม่ได้กลัวมิติทางด้านผิวสี มันไม่มีประเด็นเกี่ยวกับการเหยียดผิว มันมีประเด็นเกี่ยวกับการ integrate คนซึ่งนับถือศาสนาต่างๆให้อยู่ร่วมในสังคมรัฐฆราวาส อันนั้นใช่ ผมคิดว่ามันมีทัศนคติที่ ระแวงต่อชาวมุสลิมจริงใน AFD อย่างที่เป็นความเกลียดชัง ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าต้องแก้ไข แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ซึ่งเป็นอาชญากรซึ่งไปแทงคนอื่นตายทั้งในอังกฤษและในเยอรมันเนี่ย ที่มาจากประเทศซึ่งอยู่ในตะวันออกกลางและในแอฟริกาตอนเหนือเนี่ยก็มีอยู่จริงและไม่น้อยเลยเยอะด้วย เพราะฉะนั้นความเป็นห่วงที่พลเมืองท้องถิ่นเขามีเกี่ยวกับ ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาอ่ะ มันเป็นความเป็นห่วงที่ legitimate เอาง่ายๆคือมันมีความชอบธรรมในการเสนอนโยบายที่ให้การรับคนเข้ามาอยู่อาศัยใหม่มีความรัดกุมมากขึ้น มันเป็นนโยบายซึ่งมีเหตุมีผลมันไม่ใช่ policy of hatred ในระดับที่สามารถถูกเทียบเคียงได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในยุค Third Reich เพราะฉะนั้นเอาจริงเนี่ย DW ก็พาดหัวได้ ว่า citizen in Thuringia worried about immigration non-stop แต่คุณไม่พาดหัวอย่างนั้นนะคุณพาดหัวเวลาคนไปใช้สิทธิเลือกตั้งแล้วเลือกพรรคการเมืองซึ่งไม่เอา immigration ว่าคนที่เหลือซึ่งไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เนี่ยกังวลต่อชัยชนะของ AFD อย่างไร ความเอียงของสื่อแบบนี้ในยุโรปเองเนี่ยแหละ ทำให้คนเขาหันไปเลือกฝ่ายขวา เนี่ยผมจะคอมเมนต์แค่นี้แหละผมคิดว่ามันเป็นเรื่องซึ่งต้องพูดกัน แล้วจริงแล้วถึงเวลาเนี่ยมันก็ตั้งรัฐบาลอะไรก็ไม่ได้หรอกมันมีเพดานอยู่มันก็กดดันในเชิงนโยบายคือมันไม่มี run away absolute power แบบที่มันมีในกรณีของฝ่ายขวาซึ่งเกิดขึ้นในบางประเทศนะฮะ